ล้อหมุนสุราษฎร์ตีห้า แวะเติมน้ำมันเต็มถัง ตีห้าสามสิบเจ็ดเต็มถัง ตอนนี้เราจะมาดูกัน ปรับศูนย์เรียบร้อยเริ่ม เดินทางสู่สุราษฎร์ มาดูกันว่าถึงสุราษฎร์แล้วจะหมดค่าน้ำมันไปเท่าไหร่ ตอนนี้ก็เติมน้ำมันเต็มถังไปแล้ว
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนพระรามที่สอง ทางคู่ขนานถนน
ยี่สิบสอง องศานะครับภายนอก
ตอนนี้
เส้นทางสู่สุราษฎร์ตอนนี้ถึง
กี่นาทีนะ
สมุทรสงคราม
เร็วชิป
ออกมาตีห้า ห้านาที ตอนนี้หกโมง ชั่วโมงหนึ่ง
ตรงนี้แล้ว
แวะพักกินข้าวตอนเช้า ขับมาถึง เพชรบุรีหรือยังถึงแล้วเหรอ พักรถ รอบเที่ยง ละกัน ได้ประมาณนี้ เดี๋ยวถึงสุราษฎร์ค่อยเติมน้ำมันทีเดียวเลยน่าจะถึงเนาะ ตอนนี้ถึงไหน
ถึงชุมพร
หลังสวน
หลังสวนก็ชุมพร
ออกเดินทางสู่สุราษฎร์ ถึงสุราษฎร์เดี๋ยวก็เติมน้ำมันอีกทีหนึ่ง น้ำมันถังเดียวจากกรุงเทพ ไปน่าจะถึงสุราษฎร์อยู่
มุ่งหน้าทางใต้ไปตามทางหลวงสายเอเชียหมายเลขสอง
อีกประมาณ หนึ่งร้อยสิบแปดกิโล
ขับต่อไปบนทางหลวงสายเอเชียหมายเลขสองอีกหกจุดสี่กิโลเมตร
มองไม่เห็น ขาขับมาห้าร้อยโล เมียหลับสบายเลย
เหลืออีกร้อยโลเป็นหน้าที่หลิวเอง
เหลืออีกร้อยโลเมียขับตอนนี้ เหยียบจริงเหยียบจังไม่มีกั๊ก ดูนี่ประหยัดแค่ไหน <laughs> เกิดเหตุไม่คาดฝัน ล้อรั่ว เหยียบน็อต
แต่ถ้าสมมติเราวิ่งเพราะมันอยู่ไกลกันเหมือนกันนะซอ ใช่ไหม โป๊ะแรกแล้วมันก็หันมาอีกโป๊ะหนึ่ง เฮ้ย
จะถึงอยู่แล้ว
อีกสามสิบเอ็ดโลกูก็จะถึงแล้ว
วน วนหาที่ปะยาง ค่าน้ำมัน เดี๋ยวรู้ <laughs> ล้อหมุนเดินทางต่อ
เนี่ย
ตอนนี้น้ำมันเชื้อเพลิง
หมดแล้ว
จะหมดแล้วนะครับ ต้องหาปั๊ม แต่ก็ถึงสุราษฎร์เรียบร้อยแล้วในน้ำมันหนึ่งถัง เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าเติมน้ำมันแล้วจะเท่าไหร่ ตอนนี้หาปั๊มก่อนนะครับ
ประมาณนี้แหละ ไฟแดงมันยังไม่บอกเลยเหรอ
ในที่สุด
เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับเขาก่อน
ก็เจอปั๊มแล้ว
คุยกับเขาก่อน
หกร้อยห้าสิบ หกร้อยห้าสิบเต็มถัง